ค่ะทุกคนนี้ก็อยู่ที่ช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะขออนุญาตเปิดสามร้อยเก้าสิบใครสนใจทักมานะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปแปลงสาธิตนะคะ เพราะว่าพี่ๆทีมงานเกษตรทำดีมาเอ่อดูแปลงสาธิตเนาะแล้วเราไปเจอกันที่แปลงสาธิตนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรอพี่ๆทีมเกษตรทำดีนะคะ แต่ว่าเราได้มีคนมาส่งนะคะ มาคนเดียวไม่ได้ ดูเพลงนะคะนะคะเราก็พี่ๆมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่นกกับ พี่อะไรก็ไม่รู้หนูจำชื่อไม่ได้
เควิน
รอนะคะ รอก็มาดูเพลงนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
สบายดีนะคะ เราอยู่ห่างๆกันนะคะ วันนี้ พี่ๆก็มาถึงแล้ว
อ้าว
และ
สวัสดีนะคะ FC ของน้องนุ่นลูกสาวชาวนา น้องนุ่นไปสารคามมาเราซื้อขนมมาฝากเราจะให้น้องแบบนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เออโยนให้ไม่ให้อาหารปลานะฮะ
แฟนคลับแฟนคลับฝากให้
ว่านุ่น
แฟนคลับฝากให้
อ้าวส่งไม้มาสิคะ
แฟนแฟนคลับหวานมันเมา
อืม
หวานมันเมานะคะ
หวานมันเมาฝาก
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนขนมให้กับน้องนุ่นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
หวานมันเมา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะนุ่น รักนะ
ขนมปังนะฮะไม่ใช่ไวรัสใบด่าง
เราจะวางไว้นี่ก่อนนะครับทุกคน เป็นไงคะพี่ๆดูแปลง
เกษตรทำดีชุดนี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย มันไม่น่าแล้ววันนี้ผมอ่ะ
ได้อยู่ครึ่ง
ไม่มีชุด
หมดชุดหมดแล้วเหรอ
เดียว รออยู่นะ ได้อยู่ชุดนี้แหละ
นี่คือซีอนะฮะเกษตรทำดี
สวัสดีทุกคน
ปลอมตัวมาอีกแล้ว
เอาตัวมา
ฟังตัวเอามองไหม
ไม่เป็นไรพี่
ถ้าใส่หมวกทำให้น่ารักขึ้นนะ
นะ
ปะล่ะตามูตามี
เป็นไงบ้างครับเจ้าของแปลง
ดีใจค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจน
น้องไลฟ์อยู่
สองเดือนยี่สิบสามวันประมาณนี้
นี่ก็
ใช่พี่นัทหนูเซงแล้วนะพี่นัทหนูเซงแล้ว
แซงแล้วแซงเกินด้วย
ใช่แต่หนูหนูก็จะแซงรอ
แซงนี้จะห้าเดือนแล้วมั้ง
รอฝนตกก่อน
สองความพึงพอใจ
เดี๋ยวหนูก็จะแซงเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้แหละนะคนเมื่อกี้แหละแปลงของคน
เมื่อกี้ไม่ไปดูเขา
อันนั้น
เอาเมื่อกี้ของคนเมื่อกี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วแกว่าไงบ้างอะ
แกก็ไม่ว่าไง
เกจะให้ว่าไง
แกก็บอกว่าปีหน้าถ้าเกิดว่าของหนูได้ผลแกก็จะทำด้วย
อืม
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 ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่ๆแล้ว
อยู่ที่นี่แล้ว
ฝากความหวังไว้กับพี่ๆและที่นี่
พี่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  พี่แล้ว
หลังจากนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนเนี้ย
พี่พี่ไม่ได้ให้ทำอะไรแล้วปล่อยเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไปเลย
เหลือปุ๋ยเนาะเหลือเหลือปุ๋ยใช่ไหม
อืม ปุ๋ยใส่แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่วิว
อ๋อใส่ไปแล้วด้วย
ปุ๋ยใส่ไปแล้วเนี่ย
ใช่
อ่างั้นก็จบแล้ว
จบแล้ว
ใช่ค่ะ
ง่ายไหมครับ
ทำงานทำมันไม่ทำมันง่าย
ง่ายค่ะ
ๆ สไตล์จานประภาส
ใช่
ครั้งนี้อาจารย์ประภาสช่างเหล็กบอกว่าให้พูดช้าๆชัดๆ อาจารย์ประภาสช่างเหล็ก
อาจารย์ประภาสช่างเหล็ก
<laughs> เนี่ย พี่ๆก็มาดูแพง
นี่พาพี่ๆเขามาดูแปลงเยี่ยมเลย
แปลง
ขออนุญาตเจ้าของแปลงด้านข้าง ห่างกันหนึ่งเดือนพอดี
นี่นะคะทุกคน ก็แปลงนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว แต่แปลงนู้นเราจะแข่งอยู่
แปลงตรงกลางตกอันดับไปแล้ว
อันนี้ ใช่ตรงกลางตกดำแล้ว แปลงนี้เป็นใบหยิกใบด่างนะคะ แต่ของเราก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เราก็ยังงามอยู่นะคะ พี่ๆ ใครสนใจนะคะ ที่จะติดต่อเอ่อทำนะคะ เหมือนนุ่นลูกสาวชาวนาก็ไปที่ทักเพจที่
ด่วนเลย เพจเกษตรทำดี
ทักอะไรนะคะ
เพจเกษตรทำดีครับ
เอ่อมีเพจอื่นด้วยไหมคะ
เกษตรโซลูชันเกษตรติดเทอร์โบครับสามเพจนี้ติดต่อได้เลย
แล้วก็ไปดูผลงานที่เอ่อในเพจเนาะแล้วก็มี YouTube ด้วยเหมือนกัน
ช่อง YouTube เกษตรโซลูชันครับ และเกษตรติดเทอร์โบ
นี่นะคะทุกคน
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ
โปรโมชั่นโอ้
ซื้อหนึ่งถังแถมยิปซัมอีกหนึ่งถุง
โหถูกมากทุกคน
ถ้าซื้อสองถังนี่ แถมยิปซัมอีกสามถุง
คุ้มมากทุกคน
คุ้มมากครับ
คุ้มคุ้ม
ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
วิวคุ้มมากทุกคนใครสนใจนะคะ รีบเลย รีบอย่ารอช้าดูแปลงของหนู เนี่ย
พร้อมที่ปรึกษาครับ มีอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนักวิจัยเชี่ยวชาญจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ และครูสุกันสังวรรณะนะครับ เป็นนายกสมาคมเกษตรปลอดภัย
ว้าว
ครับผมคอยให้การดูแลตลอดตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลย จนเก็บเกี่ยวนะครับทำเกษตรอย่างปลอดภัยสบายใจ
โอ้
ครับผม
ดีมากเลย ดูของหนูนะคะ เนี่ยใส่ปูน อ่า ยิบซ้ำแล้วก็ปูนขาว ดูทุกคนไม่ค่อยมีหญ้านี่จะสองสามเดือนแล้วยังไม่ถากเลย นี่
กระซิบอะไรกันครับ
สองคนนี้กระซิบ
อ๋อปรึกษากันว่า เราจะเอา
พี่ๆคะเนี่ยนะคะ ใครไม่อยากเหนื่อยนะคะ อยากทำมันง่าย
ใช
ๆ ส่ บายๆนะคะ ก็สามารถทำตามแนวทางของพวกเราได้นะคะ
ใช่ทำง่าย
นี่
เหนื่อยเหนื่อยไม่ถึงสองเดือนหรอกน้องนุ่น
ๆ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เหนื่อยไหมถามก่อน
ใช่ค่ะ เหนื่อยแค่ช่วงแรกๆที่ว่าฉีดปูนขาวหวานยิบซ้ำหวานยิบซ้ำนี่หนูว่าเหนื่อยที่สุดแล้ว
ช่วงแรกๆใช่ไหม
เพราะว่ามันต้องที่กระสอบ แต่ว่า
ฉีด
อืม
ฉีดปูนก็สนุกนะคะไม่เหนื่อยเลย
ฉีดปูนสนุกค่ะ ปูนนี่คือแบบลายๆอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่าปูนขาวต้องยกกระสอบทีละกระสอบ
ใช่
แต่ว่า
ยิบซ้ำ
เอออันยิบซ้ำ
เรา เออใช่ค่ะ ยิบซ้ำเราไม่ฉลาดอะค่ะพี่ตามจริงมันมีเครื่องอยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่อง
เออแต่ถ้าหนูใช้เครื่องโรยก็
แต่ยิบ
ก็เร็ว
จบแล้ว
ยิบซ้ำเนี่ย เราเหนื่อยแค่ครั้งเดียวสบายอีกห้าปีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สบายไปห้าปี ยิบซ้ำเหนื่อยครั้งเดียวสบายห้าปีค่ะพี่พี่
ว้าว
ตอนนี้มันหนูอายุกี่เดือนแล้วนะ
สองเดือนประมาณสองเดือนยี่สิบสามวัน
สองเดือนยี่สิบสามวัน
ใช่แล้ว ก็แซงแล้วนะคะแซงแล้ว
สวยงามมาก เป็นไง เป็นไง
แซงแล้วนะ
เห็นชัดไหม
เห็นชัดเจนเลย
อันนั้นปลูกก่อนเราตั้งเท่าไหร่ เราโตทันแล้วน่ะ แปลงนู้นน่ะ
ใช่ รอรอรอฝนตกนะทุกคน ถ้าเกิดฝนตกเราก็จะแซงแซงอนุนให้ได้
ใช่ แป๊บเดียวเดี๋ยวคุมร่องละ เดี๋ยวแป๊บเดียว
อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
แล้ว
พักเลยอยู่บ้านรอสิบสองเดือน
รอเดี๋ยวพอคุมร่องก็สวยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ห้าธันวา
ห้า
ห้า
ถูกไหม
ธันวาเลยเหรอ
ธันวา
หรือห้าพฤศจิกา
เราปลูกไปเมื่อไหร่
ห้าธันวา
เราปลูกไป
สี่พฤเอ่อสี่ธันวา
สี่ธันวา
อ่ะสี่
ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงสี่ธันวาพี่ก็เข้าเดือนที่สี่พี่ก็จะแอบมาดูหัวนะคะ
จะแวะมา จะแวะมาเรื่อยๆ จะแวะมาเรื่อยๆ
และเดือนที่เจ็ด
ก็
เดือนที่แปดก็จะมีคนเริ่มแอบมาขุดด้านหน้า
หรือแปด เจ็ดหรือแปดพวกเราก็จะแอบมาใช่
แล้วแล้วพวกพี่ก็จะแอบมาโกยหัว
พี่ๆก็จะแอบมาส่วนเราก็จะไม่อยู่นะคะ ก็พี่ๆอาจ่จะแอบมา
ใช
พี่ก็จะแอบมาโกยหัว
อืม
โกยหัว
แอบมาจอบแล้วนะคะทุกคน
แอบมาจอบมาดูแล้วเนาะ
สามเดือน เออสี่เดือนเราก็จะมาจอบว่าคุมแปลงหรือยัง เป็นยังไงบ้างนะคะเจ็ดเดือนแปดเดือนเราก็จะมาแอบดูหัว
อันนี้เราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไหมพี่นก
ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้อง แล้วเราต้องถากไหม
เก็บเลยเนี่ยเก็บแค่เล็กๆน้อยๆหน่อยครับ
ใช่
อ๋อแค่นี้
หนูแบบอันนี้นิดเดียวเดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าได้ฝนหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวพอมันคุมร่องปุ๊บจบแล้วมันไม่ได้ไม่มีหญ้าแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คือถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายค่ะ มีบ้างนิดหน่อย ในร่องนี้ก็เดินไป ไม่ต้องจ้างใครเลยเนี่ย
ไม่ต้อง เพราะว่ามันมันนิดเดียวค่ะ
ลดต้นทุนหลาย ๆสิ่ง
ใช่ นู่นอันนู้นก็
นี่ไงง่ายๆเดี๋ยวพี่นกเดินเก็บเก็บให้น่ะ
พูดคนเดียว
มีจอบไหม
พี่นกเอาค่ะ
อ๋อ
พี่น้อง
รักนะมานี่
วิว ไม่อยากลดน้ำหนักอยู่พอดี
เนี่ย พี่นัทกับพี่วิวเนี่ยหนูว่ารถเลย
ช่วยน้อง ช่วยน้องแล้วสลายไขมันก่อน
ใช่
อยากลด
นี่เออเดี๋ยวฝากแฟนๆคลับของน้องนุ่นด้วยนะครับ ที่อยู่พื้นที่กำแพงเพชรนะครับ พอดีทางเพจเกษตรทำดีเนี่ยได้
ใช่
ร่วมทำกิจกรรมนะครับ กับทางจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้มีการอบรมทุกอำเภอ แล้วก็มีแปลงสาธิตทุกอำเภอเลยนะครับ ใครอยู่พื้นที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอไหนก็สามารถทักมาที่เพจเกษตรทำดีได้นะครับ แล้วก็แจ้งว่าเป็นแฟนคลับน้องนุ่นก็ได้ เดี๋ยวเราจะมีตั๋วพิเศษนะครับ นั่งแถวหน้าให้เลยนะครับ ตามนี้ครับ
อย่าลืมนะคะ พี่ๆ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่เอ่อกำแพงเพชรแต่อยากไปเหรอคะ ได้ไหม
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวเราจะมีตารางกิจกรรมตั้งแต่
ได้ได้ตามไปได้เลย หนูส่งให้
ตารางกิจกรรมในในในเพจหน้าเพจนะครับ แต่วันที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นการจัดแสดงโชว์เลยครับ showcase เลย ของแต่ละอำเภอว่าทำตามแนวทางอาจารย์ภาคช่างเหล็กแล้วเนี่ย ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ จะมีหัวโชว์เลยนะครับ
ว้าว
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เฉลี่ยประมาณ 10 ตันนิดๆนะครับ จากเดิมเนี่ย 800กิโล ตันครึ่งสองตันนะครับ ก็ขึ้นได้หมดเลยนะครับ ใครอยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปได้นะครับ
นี่อ่า
ยินดี
ใครอยู่ใกล้เคียงก็อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะพี่ๆ ฝากแฟนคลับของน้องนุ่นด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามช่องเกษตรโซลูชันเกษตรติดเทอร์โบและเพจเกษตรทำดีของพวกเราด้วยนะคะ
ใครมีข้อมูลสงสัยนะคะ หรือว่าเอ่ออยากทำแบบนี้นะคะ แบบสาวนุ่นลูกสาวนานะคะ ก็ทักไปที่เพจของพี่ๆนะคะ
อันนี้ไรเหรอ
ไม่หนูหนูถ่ายวิดีโอ
เออ
อ้าว พี่นึกว่าไลฟ์สด
ไม่
อ๋อโอเค
อ๋อ หนูถ่ายวิดีโอ
ใช่ เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย.